ถ้าไม่เห็นข้างในอ่ะ มันดูไม่ออก จะได้ลองแล้วจะติดใจ น่าทานไหม ทอดเหมือนกล้วยแขกไหม
เหมือนกล้วยแขก นี่ทุกคนดูใกล้ๆ ชัดไปหมด
อันนี้จะเป็นสูตรคิดค้นเอาเองทีแรกขายเห็ดเข็มทองซุปแป้งพอดีวันนั้นน่ะ เห็ดเข็มทองหมดแล้วแป้งยังเหลืออยู่
ได้สูตรเพราะความบังเอิญใช่ไหม
พอดีออกงาน ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่สูตรที่เราปรุงอะ ไปเป็นทำมาเห็ดเข็มทอดอะ
เหรอ
เราจะเป็นสูตรของเราเองที่เราปรุงขึ้นมา
มันเป็นแป้งกล้วยแขกไหม
ไม่จ้ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันจะเป็นแป้งแบบซุปแบบเป็นกุ้งเป็นอะไรแบบเนี้ยซุปแป้งทอดแบบทอดกรอบอะ
อ๋อ อ๋อเป็นเทมปุระอะไรพวกเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ใส่งาลงไป
ใส่งาลงไป
เฮ้ออร่อยอ่ะอร่อยมากอร่อยแบบไม่เคยเจออ่ะสวัสดีครับทุกท่านครับ
<laughs>
ppfoodstory ครับวันนี้อยู่ที่ไหนเอ่ยสาวน้อย
ที่ลาว
อยู่ที่ลาวสีหอมใช่ไหมที่เดียวกันไหม
ใช่แล้ว
นี่ที่ผมถืออยู่ในมือนี่นะครับบอกทุกคนนะให้ทายก่อนเลยครับมันคืออะไรอันเนี้ย
มันคืออะไรเนี่ย แหนม
แหนมอะไรมีแป้งมีงาด้วย
ส้มหมูส้ มหมูทอด
ส้มหมูทอดก็คือแหนมนี่แหละนะครับแหนมอันเนี้ยนะเขารับมาจากเมืองไทยนะครับแหนมที่เรากินแหนมทอดอ่ะแต่ที่นี่เขาเอามาแบบว่าดัดแปลงที่เมืองไทยผมไม่เคยเห็นนะใครเคยเห็นก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแหนมทอดนะครับเขาชุบแป้งแล้วก็มีงาด้วยนะครับทุกคน ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอไม่เคยเจอจริงในเมืองไทยนะครับถ้าเมืองไทยนะใครเอาไปทำขายแบบนี้บอกให้เลยว่าน่าสนใจทีเดียวเมื่อกี้ผมกินไปอันแล้วอร่อยมากๆนะ โอ้กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแป้งแล้วกลิ่นงาขึ้นมาแล้วปนๆกับกลิ่นแหนมชอบเลยนะครับ นี่แบบนี้ ให้ดูกันชัดๆนะครับ จะลองกัดดูนะครับให้ยั่วๆน้ำลายทุกคน นี่ เป็นแหนมเลย มีความเปรี้ยวของแหนมแล้วก็เหมือนกับ แป้งกล้วยแขกแต่ทางร้านเขาบอกว่าไม่ใช่แป้งกล้วยแขก มันเหมือนข้าวเม่าเหมือนแหนมเหมือนอะไรไม่รู้อธิบายไม่ถูกแต่อร่อยอ่ะ อร่อยมาก อันนี้เขากินกับอะไรอ่ะ กินอะไรเครื่องเคียงเหรอ
กินกับขิงดอง
นี่เขากินกับขิงดองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกินขิงดองดูนะขิงดองที่ลาวนะที่เวียงจันทน์เนี่ยอร่อย ขอสักโหลได้ไหมขิงดองกลับไปบ้าน อร่อยมาก มันจะหวานหวานขิงดองหวานหวานเปรี้ยวๆ
อันนี้ไม่รู้
เอาแล้ว 6,000 กีบ ถูกมาก ตอนนี้ถ้าเป็นเงินไทยนะถ้าแลกมาตอนเนี้ย
7 บาท
ไม่ถึง10 บาทเนาะ
ไม่ถึง 10 บาท 7 บาท
ไม่ 7 บาท
7หรือว่า 6 บาท
ตอนนี้กินอาหารในเวียงจันทน์เนี่ย ถ้าแลกเงินจากฝั่งลาวเข้ามาฝั่งไทยเนี่ย โอ้โหกินอิ่มๆเลยคุ้มมาก ตอนนี้ 1,000 แลกได้ 650,000 กีบ อร่อยหยุดไม่อยู่
ปกติจะตัดเอาเลยแต่ว่าอันนี้แกะเอา
อร่อยมาก มีแค่นี้หรือว่ามีมาเติมอีก
มีเยอะ
มีเยอะ อันนี้ไม่พอขายใช่ไหมเลยลูกน้องนะครับ คนนี้เป็นลูกน้อง
อันนี้ลูกน้องอันนี้หัวหน้านะ
อันนี้หัวหน้า ลูกน้องทำตอนนี้แป้งเขาโอ้แป้งเขาออกสีแบบสีโอรสนะ
อันนี้จะมีพริกด้วย
อ๋อมีพริกด้วยใช่ไหมมีหน้าแล้วเมื่อกี้กินรู้สึกว่าเหมือนพริกไทยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่พริกไทย
โอ้
ซอสพริก
นี่เดี๋ยวเราได้ดูกันนะครับ เป็นสูตรความบังเอิญนะครับ แป้งเหลือใช่ไหม
แป้งเหลือจากทอดเห็ดเข็มทอง
เออ เอาล่ะทุกคนนะ ถ้าไม่เคยนะ มากินได้เลยบอกได้เลยว่าถ้าผิดหวังเนี่ยมาเก็บตังค์แม่ค้าได้เลย
<laughs>
<laughs> อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่แหนมโคราชหรือแหนมที่ไหนครับ
แหนมโคราช
แหนมโคราชนะ สูตรไม่บอกด้วยร้านนี้ห่วงหมดทุกอย่าง
<laughs>
ไม่ได้ห่วงหรอกแม่ค้าจำสูตรไม่ได้
อร่อยสุดจำสูตรไม่ได้
ซ้ำสูตรอะไรสูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เลยใช่ไหม หย่อนเป็นนี่แล้วนะหย่อนเป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดเลย
ใช่
เอาลงแค่นี้ใช่ไหมครับ ต้องค่อยๆทยอยลงใช่ไหม
เอาลงอีกได้จ้ะ เราต้องไปแยกมันนะจ๊ะ แต่ไม่ให้มันติดกันเป็นก้อน
มันจะติดกันเพราะแป้งใช่ไหมครับ ถ้าไม่เขียนป้ายบอกเป็นร้านขายแหนมไม่มีวันรู้เลย
ไม่มี <laughs>
ทีแรกนึกว่าเป็นข้าวเม่ารู้จักไหมครับข้าวเม่าประเทศไทยอ่ะ ที่เป็นข้าวเม่าทอดเป็นกล้วยแขกทอดอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ รู้จัก
คิดว่าเป็นแบบนั้น
เหมือนใช่ไหม
เหมือนเลย
<laughs> เพราะมันมีงา
เมื่อกี้ผมกะจะมากินอันเดียวตอนนี้ล่อไป3 อันแล้วอะ
เหรอ
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงใช่ไหม แต่ถ้ากินแบบร้อนๆอ่ะอร่อยกว่า
อืม ถ้ากินแบบร้อนๆก็ต้องเป่าให้เย็นอยู่ดีแหละ
<laughs> น่าทานไหม ทอดเหมือนกล้วยแข็งไหม
เหมือนกล้วยแขก นี่ทุกคนดูใกล้ๆ สีสวยด้วยเนาะ
ใช่ ขอถุงมือได้ไหม ถุงมือ ข้าวหมูทอดบอ มาสองอัน สอง มันพุ่งสองอัน
ในกระทะยังไม่สุกดูแม่ค้าขายต่อ
สองอัน โอนมาแล้ว โอ้ขอบใจ อันนี้เป็นข้าวหมูใส่
ครับทุกคนเป็นพริกอะไรเนี่ย
สีเขียวพริกขี้หนู
หมูพริกที่นี่เม็ดเบิ่มเลยอ่ะทุกคนเม็ดใหญ่มาก ไอเนี่ยตัวเนี้ยตัวของชอบเลยเมื่อกี้ที่กินให้ดูนะครับทุกคนเนี่ยโอ้ยขิงดองเขา
ขิงดอง
ดองกี่ปีเนี่ย
บ่ฮอดปี
บ่ฮอดปี9 เดือน
ประมาณ 3-4 วัน
พอ3-4 วัน <laughs> ตอนนี้เรามานินทาเจ้านายกันไหม นะนี่เลยอย่างนี้ทุกคน สูตรตรงเนี้ยนะได้มาด้วยความบังเอิญอย่างที่ว่านะครับทุกคนนะก็ยังไงนะน้องอธิบายดิเล่าเลยไม่ต้องกลัว
มื้อนั้นเราอันนั้น เราไปนั่นเด้ไปออกงานอยู่แคมป์ของเราทอดเห็ดเข็ม
ออกงานที่แคมป์ของ
แม่นขายหมดแล้วเราเลย ขายหมดแล้วแป้งมันละเหลือซี้นะเราเลยเอาอันส้มไปทอดใส่
อ๋อขายอย่างอื่นแล้วแป้งมันเหลือ
ใช่แล้ว
ก็เลยลองเอาแป้งที่เหลือน่ะ
มาซุบส้ม
มาชุบ โอ้เลยกลายเป็นไอเดียใหม่ขึ้นมาเลย
แบบนี้เลย
แบบนี้เลยแล้วชอบกินป่ะ
กลับมากินอยู่
กินอยู่นะระหว่าง ในน้องเนี่ยระหว่างชุบแป้งกับไม่ชุบแป้งชอบแบบไหน
ชอบซุปแป้งมากกว่า
ชอบชุบแป้งมากกว่าเนาะ
มันหอม
มันหอมมีหอมงาด้วย
แต่มันมีความ กรอบ
ความกรอบนะกรอบนอกนุ่มในเลยนะครับ เก่งมากๆตอนนี้เราก็ให้แม่ค้านะครับฝากร้านเลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนนักท่องเที่ยวก็ได้หรือว่าเป็นอะไรก็ได้หรือว่าเป็นคนลาวก็ได้ถ้าอยากจะรู้ว่าอันนี้คืออะไรให้มาซื้อได้ที่ไหนแล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ร้านของพวกเราอยู่จะอยู่เส้นตัวถนนสีหอมหรือว่าเขาเอิ้นเซ็นเตอร์พอยต์
แนะนำเลยครับ เซ็นเตอร์พอยต์
ถ้าได้ผู้ใดได้กลายไปไกลมาแถวกงกันร้านของเราจะอยู่ตรงกันข้ามกับโรงแรมอานุ
โรงแรม
ติดกับอันร้านวานๆที่แบบ
อ๋อนะครับ
เป็นตลาดกลางคืน
ก็คือเป็นถนนคนเดินสีหอมนะ search Google มาก็เจอเลยใช่ไหมครับแล้วร้านแม่ค้าเขาก็จะอยู่ริมทาง
ใช่แล้ว เจอ จะอยู่ริมทางเลย
เลยนะ
<chuckles> ใครได้ไกลไปไกลมาก็ฝากมาอุดหนุนแหน่
ก็ถ้าดูถ้าเห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเห็นแบบนี้ก็ถ้าใครคิดว่าเป็นปอเปี๊ยะทอดหรือเป็นกล้วยแขกทอดใช่เลย
<chuckles> <laughs> ใช่เลยอันนี้เจ้าเดียวเจ้าแรกเลย
อันนี้เจ้าเดียวเจ้าแรกเลยนะครับ
เออ
ในโลกเลยมั้งผมว่านะ
น่าจะนะ
อ่ะ ยังไงขอบคุณแม่ค้าอย่างสูงครับขอบคุณครับ
น่าจะนะ เข้าใจ